สวัสดีครับ เชฟพาทำเชฟพาทำเชฟพาทำนะครับ
วันนี้เชฟพาทำเมนูพล่านะครับพล่ากุ้ง จะนำไปพล่าอย่างอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนประกอบดังนี้ น้ำตาลปี๊บครับ1ช้อนชา น้ำปลา1ช้อนโต๊ะครับ สูตรนี้นำไปพล่าไก่พล่าเนื้อพล่าหมูได้หมดนะครับ แต่วันนี้เราทำเมนูกุ้งนะฮะ น้ำตาลปี๊บนะครับละลายกับส่วนผสมที่เป็นของเหลวทั้งหมดก่อนนะฮะ ให้น้ำตาลละลาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำพริกเผานะครับ เราใส่เข้าไปเลย น้ำพริกเผานะครับ1ช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผานี่เขาจะหวานนะครับ ดังนั้น น้ำตาลปี๊บเราก็จะใส่แค่1ช้อนชา น้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะครับ รสชาติของพล่านี่จะออกเปรี้ยว นำนะครับ แล้วก็จะหวานตามด้วยน้ำพริกเผานั่นเอง นำกุ้งใส่ลงไปเลยครับ100กรัมอันนี้ใช้กุ้งตัวโตๆเลยฮะ ใส่ลงไป6ตัวขนาดนี้ พริกขี้หนูซอยครับ พริกขี้หนูจินดา2ช้อนโต๊ะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบเผ็ดนะครับ ความเผ็ดจะอยู่ที่พริกขี้หนู หอมแดงซอยครับ3ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ ซอยบางๆใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะ ต้นหอมกับผักชีใบยาวนะครับ ผักชีลาบ หรือผักชีใบเลื่อย แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ อย่างละ1ช้อนโต๊ะ หั่นใส่ลงไป ใบมะกรูดซอยฝอยๆครับ ใครที่ซอยใบมะกรูดไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์คลิปการทำให้อยู่ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ไปติดตามกันได้นี่ครับพล่าเสร็จเรียบร้อยละ เสิร์ฟได้เลยนะครับ สูตรนี้เป๊ะมาก ใครลองทำดูนะครับ น้ำพล่าตัวนี้ สามารถไปใช้กับ เนื้อสัตว์อื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพล่าปลาหมึกพล่ากุ้งตัวนี้พล่าไก่ฉีก พล่าหมูพล่าเนื้อ ได้หมดครับ แต่ถ้าเป็นหมูหรือเนื้อย่างเนี่ย เรานำมาพล่าเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะเพิ่มมะเขือเปราะ หั่นสไลด์บางๆใส่ไปด้วย พริกขี้หนูทอด พริกขี้หนูแห้งทอดนะครับ กับใบสะระแหน่โรยลงไป นี่ฮะ แค่นี้ก็จัดเสิร์ฟได้แล้วกับเมนูพล่าง่ายๆ
สวยงามมาก
ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับทำเมนูง่ายๆสไตล์ Chefrin สวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้มีดีแค่การทำอาหาร